พระคุณแม่เลิศฟ้ามหาสมุทร พระคุณแม่สูงสุดมหาศาล พระคุณแม่เลิศฟ้าสุธาทาน ใครจะปานแม่ฉันนั้นไม่มี พ่อจ๋า แม่จ๋า ลูกขอบวชแทนคุณของแม่แล้ว ร่มโพแก้วโพทองของลูกเอ๋ย ขอกุศลผลบุญที่คุ้นเคย ขอชดเชยด้วยความกตัญญู น้ำตาแม่รินไหลเมื่อลูกร้าย น้ำตาแม่เป็นสายเมื่อลูกหมิ่น น้ำตาแม่หลั่งลงรดแผ่นดิน เมื่อได้ยินลูกนั้นเนรคุณ